สวัสดีครับ เพื่อนๆ Happy Feel Thai ใน YouTube นะครับ ครับสวัสดีเพื่อนๆอ๋อตอนนี้ขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ท่านแล้วนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันก่อนนะครับ เมื่อกี้ที่ได้เกริ่นไปว่าเรากำลังจะเดินทางมาที่วัดกุฏิ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ ก็สภาพโดยรวมก็มีการตกแต่งพื้นที่ให้ดูสวยงามอยู่บ้างนะครับ แต่มองเข้าไปก็ค่อนข้างที่จะรกนะฮะ มีต้นไม้สูง สูงใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย น่าจะเป็นต้นยางนะครับ เข้าไปงูเหลือมจะแดกกูไหมเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองเดินเข้าไปนะครับเนี่ยครับ มองเห็นสภาพภายนอกกันนะครับนี่ครับเป็นวิหารคู่กันนะครับ ไม่ทราบเป็นสองหลังหรือว่าหลังเดียวแล้วแบ่งสองนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับ ครับลองเดินเข้าไปดู ที่ได้ยินเสียงตึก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 เนี่ยคือเครื่องสูบน้ำนะครับเนี่ยก็อ่ะมีป้ายนะครับ มีป้าย เดี๋ยวเราไปอ่านกันดูนะครับ มีป้าย ชึบชึบนี่ครับ ป้าย จะอ่านให้ฟังนะครับ กุฏิวงเล็บร้าง โบราณสถานวัดกุฏิร้างตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสอง ตำบลบางคู อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี ประกอบด้วยวิหารสองหลัง ตั้งสมมาตรบนฐานประทักษิณสูง สอง เมตร ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้วขนาด สิบเจ็ดคูณยี่สิบ เมตร สูงและหนา ห้าสิบ เซนติเมตร ที่กึ่งกลางมีซุ้มประตูทางเข้าทางด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตก และเจดีย์ทางทิศตะวันตกนะฮะ วิหารคู่ก่ออิฐแบบด้านสั้น สลับด้านยาว สอปูน วางผังตามแนวนะครับ ตามแนวทิศเหนือใต้วิหารทั้งสองหลังมีขนาดใกล้เคียงกันคือวิหารหมายเลขหนึ่งด้านทิศเหนือขนาด ห้าจุดหนึ่งหก คูณ เก้าจุดหนึ่งหก เมตร มีประตูในผนังทิศใต้และวิหารหมายเลขสองด้านทิศใต้ขนาด ห้าจุดสองศูนย์ คูณ เก้าจุดสามสอง เมตร มีประตูในผนังทิศเหนือโดยหันทางเข้าหากัน แต่ช่องประตูเหลื่อมกันส่วนกรอบหน้าต่างก่อเป็นซุ้มโค้ง พบหลักฐานบนผนังทิศเหนือของวิหารหมายเลขหนึ่งสองบานนะครับ ฐานแอ่นโค้งสำเภาก่อเป็นขุด ฐานเขียง ฐานบัวคว่ำรองรับผนังส่วน ชุดรองรับหลังคาเป็นบัว แก้วอกไก่บัวหงาย และท้องไม้ตามลำดับปั้นปูนเป็นเสาติดผนังเสาหลอกนะครับสี่ต้น ประดับหัวเสาเป็นรูปบัว บัวแหวงไม่รู้คืออะไรเงี้ย ภายในวิหารทั้งสองหลังมีฐาน ชุกชีนะครับขนาดใหญ่ ทางทิศตะวันตกเชื่อมต่อกับ อะไรวะ แท่น พระขนาดเล็กโดยรอบสันนิษฐานว่ามีอายุประมาณพุทธศักราชพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า หรือสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนั่นไง เป็นช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายก็แสดงว่าวัดนี้นะครับน่าจะร้างไปตอนที่ เราเสียกรุงศรีอยุธยานะครับ นะครับนะครับมีภาพโดยรอบนะครับ ฝั่งโน้นก็ยังก็เป็นป่า นะครับ แต่เราจะลองเดินเดินขึ้นไปนะครับนี่เป็นตูประตูทางเข้า ประตูทางเข้า โอ้ วิหารคู่เป็นแบบนี้ วิหารหนึ่งวิหารสอง นะครับ อืม การก่ออิฐนี่ก็ เป็นอ่า สมัยอยุธยานะครับอิฐจะเป็น อิฐขนาดเล็ก นะครับ ไม่เหมือนสมัยขอมนะครับจะเป็นศิลาแลงก้อนขนาดใหญ่ นะครับ กี่ผมมองเข้าไปเห็นมี พระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ด้านในด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะดูกัน โหด้านนี้รกมาก ครับ ส่วนสาเหตุที่วัดร้างไปนี้ก็ คงจะเป็นไปตามอายุ เวลานะครับ นี่ครับ สาธุหลวงพ่อ ก็มีร่องรอย มีดอกไม้เหมือนมีคนเพิ่งเอามาถวายนะครับเนี่ยดอกไม้คู่นี่นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ เหมือนยังใหม่ๆอยู่เลย ก็แสดงว่าสถานที่แห่งนี้ก็ยังมีคนเข้ามากราบสักการะบูชานะครับ พระพุทธรูปองค์นี้ไม่รู้ว่า เป็นพระพุทธรูปเก่าดั้งเดิม นะครับ หรือว่ามีการนำ มาประดิษฐานใหม่นะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็ เข้ากันกับ สภาพของอาคาร ที่รกร้างอยู่แห่งนี้นะครับ เป็นเป็นลักษณะพระพุทธรูปปูนปั้นนะครับ จะเดินขึ้นไปก็ น่าจะขึ้นไปยากนะครับเพราะว่าหัวเข่าแย่แล้ว เมื่อวานก็กระโดดขึ้นกระโดดลงแย่เลยปวดเข่า ไม่ได้ดูสังขารตัวเองเลย ทำอะไร เอาเรามาดู ฝั่งนี้มั่งครับ วันนี้อ่ะโอเคพอพอจะพอจะถอดสังขารขึ้นไปได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอึ๊บอืม อ่า ตัวในวิหารด้านนี้นะครับมีต้นไม้นะครับขึ้นอยู่ด้านใน นะครับ ต้นสูงใหญ่เลยก็คงขึ้นบาดาลแล้วล่ะ ครับโผล่ขึ้นมาทะลุกลางวิหารเลยครับแล้วก็ ด้านนี้ก็จะมี พระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะครับ กราบสาธุครับหลวงพ่อ อืม เป็นวิหารคู่จริงๆครับเป็นวิหารสองหลัง มี อ๋อแต่ว่า วิหารนี้พระพุทธรูป หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับ ส่วน องค์นั้นหันหน้าไปทางทิศตะวันออกหันหน้าไปคนละทางกัน หรืออาจจะเป็นเพราะว่าด้านนี้ตั้งไม่ได้เนื่องจากว่าต้นไม้ขึ้นแทนไปแล้วก็ได้อาจจะตั้งไม่ได้ เนาะก็อาจจะเป็นไปได้ สภาพโดยรวมก็ร่มรื่นร่มเย็น นะฮะ วังเวงดี นะครับ แต่เราไม่ได้มาลบหลู่หรือว่ามาตามหาผีสางอะไรทั้งนั้นนะครับมาชม ความงามของ โบราณสถานนะครับที่แห่งนี้นะครับ ครับมีคนมา มาไหว้นะครับก็ไม่รู้วัตถุประสงค์อะไรนะครับอาจจะมา ขอ พรนะครับ แต่ไอ้ลูก กลมๆสีๆนั่นไม่รู้อะไรเหมือนกัน นะครับด้านนี้ก็จะมีเหมือนเศษ พระพุทธรูปเก่า นะครับพระพุทธรูปเก่า ครับ อันนี้เป็นพระพุทธรูปกรอบปูนนะครับมีเหล็กเส้นโผล่มาด้วย นะครับ อืม ถ้า สถานนี้ลองจินตนาการนะครับว่าถ้า เป็นสมัยก่อนที่สมบูรณ์เนี่ย ก็คงจะสวยแปลกตาเหมือนกันนะครับมีการสร้างวิหารไว้ ติดกันคู่กันอย่างนี้เลย ครับซึ่งพบเห็นน้อยมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสร้าง วิหาร ใหม่มาแทนวิหารเก่าอะไรเงี้ยแต่อันนี้ดูแล้วจะเก่าพร้อมกันเลย นี่ครับด้านบนนะครับมี สถาปัตยกรรมนะครับ อยู่ด้านบนด้วยนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นขอบประตูเป็นไม้นะครับเนี่ยเป็นไม้ เดี๋ยวลองถอดสังขารขึ้นไปดีกว่า ไหนๆมาแล้ว อึ๊บ โอ้ย ไม่มีอะไรมากครับ แค่ปวดเข่ากับไส้เลื่อนนะครับ โอ้ย โอ้ย โอเคครับ ได้แล้ว เข้ามาได้แล้วนะครับ ในวิหารนี้ ครับ พระพุทธรูปองค์นี้นะครับ เราจะดูแล้วนะครับ มีคน นำดอกไม้มาถวายนะครับ เป็นดอกไม้หนึ่ง อ๋อ ดอกไม้พลาสติกครับ ดอกไม้พลาสติก ดอกไม้พลาสติก แล้วมีการมาจุดธูปไหว้นะครับ ครับ แล้วก็มี พระ อยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะลงไลฟ์ไปแล้ว เดี๋ยวจะ กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ที่นี่นะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับชีวิต นะครับ นะฮะ โดยรวมสวยนะฮะเนี่ย เสียดาย แต่ก็แต่ก็มีมีมีการดูแล้วล่ะ มีการ ที่จะอนุรักษ์ไว้นะครับ โอ้ย โอ้ เข่ากูไปแล้ว เรามาด้านหลังวิหารนะครับ ด้านหลังวิหาร โอ้ นี่เป็นต้นไม้ โอ้ ต้น ต้นนี้น่าจะโค่นแล้วนะฮะเนี่ย โค่น โค่นไปละ โค่นไปละ แล้วก็ทอดตัวไปทางวิหารนะครับ อืม ตรงด้านนั้นมีการ เรียงอิฐเอาไว้ อาจจะไม่ได้เป็นสิ่งปลูกสร้างครับ แต่ก็โดยธรรมชาตินะครับ ที่ว่าเมื่อขุดค้นเจอแล้วเนี่ย ก็เอาไปกองกองรวมกันไว้ นะครับ ตรงนั้นไม่น่าจะเป็นอะไร ครับ ก็เป็นวิหารยกพื้นด้วยนะครับเนี่ย ยกพื้นขึ้นมา แล้วก็มีช่องให้ระบายน้ำออกได้ นี่ก็เป็นภูมิปัญญาของ ของคนสมัยก่อนนะครับ นี่ครับ ร่มรื่นดีครับ ร่มรื่น ร่มรื่น สวยงามและร่มรื่น เป็นไงบ้างครับ วันนี้ เราได้พามา ที่วัดกุฏิแห่งนี้นะครับ เป็นวิหารคู่ ครับ แปลกดีครับ เพื่อนๆ ถ้ามีโอกาสได้มาจังหวัดลพบุรีนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ให้มา ชม นะครับ ถือว่าเป็นโบราณสถานอีกแห่งหนึ่ง นะครับ ในจังหวัดลพบุรีที่คนลพบุรีน้อยคนนะครับ ผมว่าเลยน้อยคน ที่จะรู้จัก ครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่รู้จักเหมือนผมมาแหละ อยู่มาแม่งตั้งนานไม่รู้เพิ่งจะรู้ นะครับ เดี๋ยวญาติขอ ลงไลฟ์ก่อนนะฮะเขาเดี๋ยวเก็บภาพนิ่งแล้วก็ กราบขอพร นะครับ พระพุทธรูปที่อยู่ในวิหารที่นี้นะครับ ครับ เดี๋ยวมีความคืบหน้าหรืออะไรยังไงเดี๋ยวจะไล่เพิ่มเติมนะครับแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ